สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วครับกับ channel Big way i am กับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดล วันนี้นะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับ เป็นงาน เออพูดเลยพูดเลยแล้วกันนะก็วันนี้จะมารีวิวอีกแล้วกับโมเดลตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นงาน custom ของคนไทยนะครับ ก็คล้ายๆ อี พี อี พี ที่แล้วเลยนะคือเรามารีวิวงานคนไทยกันบ้างนะครับสอง อี พี เลยแล้วกัน ก็คราวนี้ก็จะเป็น WCF อีกแล้วนะครับ แต่เป็นเรียกว่าอะไร Mega Size นะครับ เป็นงานที่แบบเอ่อตัว WCF แท้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามีหรือยังนั่นก็คือเจ้างานของค่ายที่ผมเคยรีวิวไปแล้วค่ายหนึ่งนะครับ ก็คือค่าย Keng Studio นะครับ ก็อันนี้เป็น P ผมไป P นะครับเขาเปิด P ก็เลยมาไป P ดู ซึ่งเจ้านี้ก็คือเจ้าท็อปโป นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมหยิบงานดูดีกว่า นี่ก็คือเจ้าตัวนี้ เอาไม่มีรูปนะครับ นี่นี่เอง ซึ่งก็กล่องก็เรียบๆนะครับ ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นกล่องสีขาว แล้วก็แปะสติ๊กเกอร์แค่นี้เองนี่ แบบก็ถ้าเป็นกล่องลังไม้เข้าใจว่าต้นทุนมันเยอะนะครับ แต่ผมว่าผมชอบแบบนี้มาก ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันดีกว่านะ ก็กล่องถ้าเราจะไม่เราถ้าเราเรื่องกล่องก็ถือว่าก็โอเค เพราะว่าเราก็รีวิวตัวอยู่แล้วไงเดี๋ยวเปิดกล่องกันดีกว่า ซึ่งท็อปโปะเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องราวก่อนท็อปโปะนะท็อปโปะก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะได้เป็นเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างนะครับ เทพแห่งการทำลายล้างนั่นเอง ในจักรวาลเขานะ เขาเป็นตัวแทนที่ของรายรุ่นต่อไปโอเคแกะมาแล้วครับ เปิดกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ก็จะมีตัวชิ้นงานอยู่สองตัว ซึ่งห่อโฟมไปแล้ว แกะมาปึ๊บแล้วก็นี่จะเป็นตัวท็อปโปะนี่ เดี๋ยวแกะกันก่อนเลย เดี๋ยวเอาตัวนี้ลงก่อนนะ กล่องกล่องเจ็บข้อโอเคครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยก็มีสองชิ้นนั่นเองครับ ก็ง่ายๆครับ แต่เราให้มาดูฐานก่อน นี่ก็จะมีฐานอย่างนี้นะ ตัวฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจับก่อนมีอะไรหรือเปล่า นี่ตัวฐานเป็นอย่างนี้ ตัวฐานเนี่ยอิงจากในอนิเมะเลยนะครับ หรือในมังงะอะไรก็ได้ ก็ได้นะครับ ซึ่งฉากเขาเรียกว่าอะไร ฉากต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของจักรวาลนะครับ ภาคแบบเหมือน multiverse อะ นี่ ก็อย่างนั้นเลยเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรคือเรียกว่าเป็นฉากแล้วกันฉากในตอนที่กำลังต่อสู้นะเป็นสนามลานประลองเออนั่นเองส่วนนี้ก็คือตัวท็อปโปะนะครับนี่นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้หนวดเรานี่กล้ามบึกมากตอนตอนร่างโมโหจะเป็นเทพทำลายล้างนะนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะก็ง่ายๆครับก็แค่หยิบมาใส่ชิก็ตั้งได้เลยแต่ช่างเก่งเขาบอกว่าตอนตอนได้มาช่างเก่งเขาบอกว่าให้เราเอาดินน้ำมันมาติดนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มันหลวมหน่อยก็หลวมจริงด้วยก็ง่ายง่ายๆครับก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองเอานี่แล้วกันนี่ครับข้างหลังก็มีเดี๋ยวผมซูมให้แล้วกันนะเพราะว่าเห็นอย่างนี้อาจจะไม่ชัดนะก็ถ้าพูดถึงเรื่องคะแนนนะเอาเริ่มเลยดีกว่าเรื่องการลงสีนี่ก็ก็โอเคอยู่นะครับซึ่งอาจจะมีสีบางอันมันจะดูเป็นการ์ตูนไปนิดนึงมันจะหวานไปหน่อยนึงนะครับก็ให้อภัยกันได้อาจจะนิดนึงแล้วกันถ้าให้ให้เต็มสิบผมอาจจะค่อยๆหักคะแนนทีละจุดห้าแล้วกันนะแล้วเสียจะหวานนิดนึงแต่ผมก็โอเคนะแล้วก็งานก็รวบพูดถึงเรื่องการปั้นผมว่าโอเคเลยอาจจะมีแบบรอยติดติดนิดนึงนะที่แบบมันดูไม่ค่อยเนียนสักเท่าไหร่อย่างตรงนี้เนี่ยมันเหมือนมีตำหนิอ่ะเนี่ยตรงนี้นะครับเหมือนจะมีเหมือนมันไม่เชิงตำหนิหรอกแต่มันดูไม่ค่อยเรียบไม่เนียนเท่าไหร่วันนี้ก็ขอขอโทษแล้วกันนะครับก็สักจุดจุดห้าแล้วกันแล้วก็การลงสีตัวท็อปโปก็โอเคนะโอเคมีตรงหนวดผมไม่แน่ใจว่าช่างตั้งใจหรือเปล่ามันอาจจะดูแบบดูดำๆอ่ะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะในกล้องเห็นไม่เป็นไรอาจจะเป็นการเงาผมข้ามผ่านแล้วกันแล้วก็ตัวงานอ่ะเอาตรงนี้แล้วกันอันอื่นผมไม่น่ามีแล้วล่ะแล้วก็อาจจะหักตรงนี้นิดเดียวคือตรงสีตรงหน้าอกจริงๆเข้าใจว่ามันเป็นร่างที่เขากำลังจะกลายเป็นเทพทำลายล้างนะครับแต่สีมันก็ดูขัดความรู้สึกไปนิดนึงมันเลยให้ดูแบบมันเด่นเกินตัวไปอ่ะในความรู้สึกผมนะก็สักจุดห้าก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็มีตรงนี้อันนึงผมถือว่าผมรวมเป็นตำหนินะตรงนี้มันดูมันหลุดๆอ่ะมันจะหลุดมันไม่หลุดหรอกมันอาจจะไม่แน่นอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ถ้ามองอย่างนี้มันจะเห็นนิดนึงก็ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็อาจมองด้วยตาอย่างเงี้ยมันอาจจะเห็นแต่ถ้ากล้องอาจจะไม่เห็นก็ให้คะแนนรีวิวเลยแล้วกันก็สัก แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกันนะครับคือถ้าด้วยความ create ในตัวงานอ่ะผมอยากให้เต็มสิบเลยนะเพราะว่าผมชอบมากซึ่งของแท้อย่าง WCF เนี่ยก็ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวลองซูมมาใกล้ๆดูก็ได้นะก็ผมผมก็ชอบอ่ะถ้าถ้าเพื่อนๆเห็นใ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 นคลิปก็อาจจะโอเคอยู่ก็ได้นะครับนี่นะหมุนๆเนาะ นี่คือในความรู้สึกก็โอเคนะ ถ้าให้ให้ แปดจุดห้า ก็ผมว่าก็ไม่ได้แย่ ก็ถือว่าขั้นดีเลยแหละ คะแนนก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องราคาผมจำไม่ได้แล้ว ต้องเข้าไปดูใน Facebook นะครับ ก็อยู่ประมาณ อ่า หลักพัน พันสามร้อย ประมาณนั้น ถ้าทำไม่ผิดนะ รวมส่งแล้วก็ถือว่าไม่แพงโอเคในขนาดตัว mega size นะครับ ก็ใหญ่กว่า WCF ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็น mega size ก็เชิงเชิง เอส ดี อะไรประมาณนี้ ก็ผมก็ชอบอยู่นะ นี้ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ เขาจะเปิดพีบ่อยๆนะ เห็นมีรูปไม่รู้ช่างเอกจะทำตัวเบจิต้าหรือบะหรือนัปปะก็ไม่รู้นะ ถ้าทำก็ผมก็ติดตามอยู่เหมือนเดิม โอเค งานคนไทยไงก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ก็ก็ของก็ดีคุณภาพเหมือนกันนะ สู้งานของต่างประเทศได้เลย ยังไงก็ <laughs> เหมือนเดิมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในทุกๆคลิปนะครับ ยังไงวันนี้สั้นๆง่ายๆ และขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงครั้งหน้าจะรีวิว แอบชมเรียวจะรีวิวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะ ก็ประมาณนี้ไปแล้วนะครับ ยังไงก็ไปดูรอบๆรีวิวท้ายคลิปแล้วกัน โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ